สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อนายนะครับ ช่อง Cheeva Channel โอ้โห วันนี้ ฝนตกนะครับผมว่าจะไปเกี่ยวข้าวนะครับนะ ที่นาหลักไฟนะครับ ก็คงจะต้องหยุดไว้ก่อนนะครับนะ โอ้โห พายุเข้าตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ พายุคัลแมกีนะครับนะ ข้าวที่ตากไว้ก็คลุมไว้นะครับนะ วันนี้ก็คงไม่ได้ไปเกี่ยวนะครับนะ แม่นินก็กำลังไปโรงเรียนครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเลย นู่น นะครับบรรยากาศ หน้าบ้านของพ่อนายนะครับแม่นิน อันนี้รถ เทรลเลอร์นะครับนะของรถเกี่ยวนะ3 คันจอด อยู่นี่3 คันเลยนะครับ ก็แสดงว่าไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวที่ไหนแน่นอนนะครับนะ เทรลเลอร์ไม่ได้ออกนะครับ ก็แสดงว่ารถเกี่ยวยังจอดอยู่ที่โรงจอดรถนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวพ่อนายจะพาขี่รถลงไปดูนาบ้านสร้างแป้นนะครับนะ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวจะได้ดูถนนทางไปนาด้วยนะครับนะ อันนี้รถเทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับ3 คันไม่ได้ออกเลยครับวันนี้นะฝนตกลินๆด้วย ตอนนี้ก็ยังลินๆอยู่นะครับนะ ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเข้าซอยพ่อนายถึงจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับนะ โอ้โห ร้านกาแฟก็ปิดนะครับ นี่แหละ ทางไปนานะครับ เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ทางไปหน้า วัดสังแปนครับผม อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับผม ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าทางไปหน้าบ้านสังแปนดีบ่นะครับนะ ลาดยางเนี่ยนี่ทางลงหน้าลาดยางอย่างดี อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนอันนี้ก็เป็นวัดบ้านสังแปนครับหรือว่าวัดชัยพฤกษ์นะครับวัดสังแปนนะ นี่ก็หน้านะครับนี่เห็นบ่หน้าเนี่ย นี่เกี่ยวแล้วเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวแล้วเรียบร้อยนะครับ ว่านของ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อนายก็เกี่ยวอยู่ประมาณ 15 ไร่ครับผม เมื่อวานนะเกี่ยว 15 ไร่นะ ขาย 8 ไร่ นะครับตาก 7 ไร่ประมาณนี้นะครับนะ มื้อนี้ก็ว่าสิเกี่ยวจัก 20 30 หาก บ่ได้เกี่ยวครับผม นี่ครับผม เขาเอิ้นว่าตรงนี้เขาจะเอิ้นว่าห้วยสันโดษ นี่นะครับ
ทางที่พ่อนายขี่มานะครับ
บรรยากาศดีดีครับผม อันนี้หาปงหาปลาได้ปกตินะครับ ขี่เข้าไปนี่ก็ เลียบคลองนี่เข้าไปก็ได้ครับ ตรงพุ่นก็จะเป็นสนามบั้งไฟนะครับ ทางดีครับผม ใส่ลูกรังเรียบร้อย เลยครับ พ่อนายจะพาขี่รถไปตรงหน้าหลักไฟนะครับผม ทางดีครับ รถเก๋งพ่อนายก็เอามาได้เลย อันนี้เป็นคลอง คลองส่งน้ำครับ นี่เป็นคลองใหญ่ คลองส่งน้ำ ตรงไปนี่ก็ไป นาที่พ่อนายไปเกี่ยวเมื่อวานครับผม นี่ อันนี้เป็น นาโนนพอก ทางไปโนนพอก ทางนี้ก็ไปทางบ้านมั่งจั่งซี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คลองส่งน้ำครับผม ปีใดบ่มีน้ำ น้ำน้อย เขาก็สิเปิดน้ำมาครับ มาจากแม่น้ำชีนะครับ เกี่ยวแล้ว หน่อยๆ แหลมหน่อยๆ นี่เลี้ยวซ้ายครับผม นี่มีไฟส่องสว่างพู้นเด้ ขนาดอยู่นาเด้นี่ <laughs> ลาดยางครับผมนี่ เกี่ยวแล้วเห็นบ่นี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนาบ้านสร้างแป้นยาวไปเลยครับผม ก็มีแต่นาเลยครับบัดนี้ นะ พ่อนายก็จะพาขี่รถไปเบิ่งนา นาหลักไฟนะครับ ที่บ่ทันได้เกี่ยวเนาะ นาหลักไฟนี่จะมีสองแถวนะครับ สองแปลงเนาะ ที่ไปเบิ่งกัน มื้อนี้ก็เกี่ยวบ่ได้ รถเกี่ยวเขาว่าสิลงให้มื้อนี้ ฝนตก พายุเข้าคัลแมกี แต่เมื่อคืน โอ้ย ข้าวนอนน้ำเบิดแล้วป่านนี้ ไปเบิ่ง ข้าวมีแต่ ข้าวงามๆ เด้ครับปีนี้ แต่หากฝนมาเมื่อคืนนี่ รถเกี่ยวลงบ่ได้จักหม่องเลย เมื่อวานแดดเบิดมื้อเลยเมื่อวาน บ่เชิงว่าแดด แต่ บ่มีฝน แดดก็บ่ร้อน เพราะว่า มันหนาว <laughs> นะครับ ทางไปนานี่ก็ นี่ล่ะทางเข้าไร่เข้านาบ้านสร้างแป้นครับผม อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร โอ้ จะเป็นเพิ่นเฮ็ดทางได้ดีดีครับ ทางไปนาดีบ่ครับ <laughs> สะดวกสบายคักพุ้น ทีแรกว่าสิลงมาถ่ายรถเกี่ยวข้าวให้เบิ่งอีกนะครับ ผิดแผนเลย ถ้ามื้ออื่น ถ้าช่วงสัก 4 โมงแลง 5 โมงแลงเป็นต้นไป แล้วก็ฝนบ่ตกนะครับ ฝนบ่ตก แล้วมื้ออื่นฝนบ่ตก ได้เกี่ยวครับ ได้เกี่ยว เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าก็จะใช้รถเกี่ยวคนละคันครับผม <laughs> ใช้รถเกี่ยวคนละคันนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวมันหลายเจ้าเนาะ ก็ต้องแปลงนี้ให้ผู้นี้ แปลงนี้ให้ผู้นี้ แปลงนี้ให้ผู้นี้ จั่งซี้นะครับ สำหรับคนที่มีหลายแปลง แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่มีบ่หลายแปลง มันก็รถเกี่ยวคันเดียวจั่งซี้นะ มันก็จบเนาะ แต่ว่าอันนี้เราก็ว่าพี่น้องก็หลายนำครับ พี่น้องพ่อเฒ่าแม่เฒ่าของพ่อนายรถเกี่ยวนี่เพิ่นหลายนะครับ ก็เลยต้องแบ่งๆ นำ แบ่งกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซ่อยเหลือกันและกันนะครับ ใช้ผู้นั้นแหน่ ผู้นี้แหน่ มีเหตุยามซ่อยเหลือกันก็ได้ซ่อยเหลือกันครับ ไปครับผม เดี๋ยวฮอดนาหลักไฟแล้วครับ มาฮอดแล้วครับผม นาหลักไฟ นี่ หม่องนี้ก็จะเกี่ยวแล้วนะครับผม นี่เกี่ยวแล้ว นาก็จะต่อกันมาเป็นผืนเดียวกันครับ แต่ว่าถนนมันผ่าจั่งซี้เนาะ พุ้นนะครับ นาหลักไฟ ตัวพุ้นบ่ทันได้เกี่ยว แต่ว่าตัวนี้เกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาย่างลงไปเบิ่งครับ เดี๋ยวจอดรถ ย่างลงไปเบิ่งนำกัน เกี่ยวแล้ว ทางซอยนะครับ ลงไปนี่ ลงไปนี่ก็ไปสอดถนนเส้นนั้น ถนนเส้นนั้นก็จะเป็นคอนกรีตครับ เกี่ยวแล้วครับผม แล้วก็จะมีต้นตรงนั้นครับ อีกแปลงหนึ่งนะ ตรงต้นสะแบงนะครับ อันนี้เกี่ยวแล้ว จะคั่นแปลงหนึ่ง อันนั้นตรงนั้นของตาเอครับผม ตรงนี้เกี่ยวแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหลักไฟ หลักไฟสองแปลงบ่ทันได้เกี่ยว ว่าสิลงมื้อนี้ฝนตกก่อนนะครับ โอเค นาหลักไฟ โอ้ ว่าสิเกี่ยวมื้อนี้บ่ได้เกี่ยว นี่ครับผม ยาวเลยครับ ก็ลงไปนี่ ทางไปฮอดสุดพู้น พุ้นล่ะครับ พุ้น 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 เห็นบ่ จะมีสระปลาอยู่พุ้น มีบ่อปลาอยู่ครับ สุดพุ้นล่ะ สองแปลงครับ แปลงนี้สุดพุ้น แล้วก็ข้ามไปแปลงหนึ่งอยู่ทางพุ้นนะครับ นาหลักไฟ นี่ล่ะ พ่อนายพาชีวานี่มาเล่นว่าวอยู่นี่ครับนี่ ทางเส้นนี้ล่ะ ไปทาง พาไปเบิ่ง ไปเบิ่งแปลง ไปเบิ่งอีกแปลง นี่ อันนี้หลักไฟ อุ้ย ปู ปู เห็นปูพร้อม ฝนตกปูออกครับ ฝนตกแบบนี้ปูออก เว้ย ชีวามาจับปูให้แม่นินบ่ เห็นตัวหนึ่งหั่น บรรยากาศเป็นแต่พาลูกมาอยู่เด้ รถใหญ่รถเก๋งขี่สบายครับผม มาเส้นนี้ แต่ว่าทางซอยนี่ นี่ อู้ย นี่แหละครับ นาหลักไฟ แบ่งตรงนี้ คันแทนี่นะครับ ยาวไปสุดพุ้นล่ะ ฮอดฟ้าพุ้น ตรงนี้น่าจะบ่มั่นใจว่า 11 หรือ 14 ไร่นะครับ เพราะว่ามันจะข้ามทางไปทางพุ้นนำ บ่มั่นใจนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะเป็นแปลงนี่ แล้วก็จะมีแปลงนี่ครับ แปลงที่มีสาปลานะครับ นี่ ตรงไปพู้นนะครับ แล้วก็จะข้ามคลอง ข้ามคลองตัวนี้ไปนะครับ ไปตรงที่พ่อนายกับแม่นินพาน้องชีวาน้องมุกดาไปเล่นน้ำ ตรงน้ำไหลเข้าท่อ ไปทางหุ่นที่ว่าเป็นนาต้นสะแบงครับ บ่ทันได้เกี่ยวนะครับผม บ่ทันได้เกี่ยว เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ ไปกัน อันนี้ก็เป็นคลองคือกันเด้นี่ เมื่อกี้คลองใหญ่ อันนี้เป็นคลองใส่ไก่ แต่ว่าก็ฮกแน่ เวลาเขาสิปล่อยน้ำมา เขาก็มาทำความสะอาดออกให้น้ำมันไหล ไปเบิ่งเขาบ่ทันได้เกี่ยว ฝนมาใส่ก่อนเมื่อคืน โอ้ย ดอกบัว บัว บัว พาไปเบิ่ง ต้นข้าว อู้ย บ่ทันได้เกี่ยว ไปเบิ่งกัน อึ๊บ ข้าวงามๆเลยปีนี้ กะละว่าสิได้เกี่ยวมื้อนี้เนาะ อีพ่ออีแม่เอ้ย ลมมาฝนมาซะแล้วบาดนี่ เอ้ย มีแต่ฮวงใหญ่ๆเลย ครับผม อันนั้น เพิงน้อย คุณตาเอนะครับ มื้อนั้นกับนี่แหล้ว แม่นินก็มาหาหอยนี่นะครับ ค้ำไปทางข้างสาจังซี่ล่ะ เลิกเลยครับนี่ สา 4 เมตรเด้นี่ เลิกเลย แต่ว่าไปทางข้างเอานะครับนะ เขาก็ไปทางข้าง ด้านข้างนะ ต้นไม้ต้นนั้นพ่อนายก็ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังนะครับนะ ว่าถ่ายคลิปถ่ายหยัง บรรยากาศดีครับผม บ้านสร้างแป้น นาบ้านสร้างแป้น บ้านเฮา อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ เอ้ย ว่าสิได้เกี่ยวข้าวมื้อนี้ เพิ่นว่าเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็แล้ว ได้เหลือแต่นาดงนะครับ สิแล้วแล้ว พุ้นละก็ยาวสุดพุ้นละ พุ้น ต้นยูคงยูคานะครับ อันนี้ของตาเอนี่เพิ่นเฮ็ดสระไว้ตรงกลาง ข้าว พี่น้องเอ้ย อุ้ย บรรยากาศดีแฮง ตรงเพิงตาเอน่ะ ถ้าเอาเปลมานอน นอนได้เบิดมื้อ คันฝนบ่ตก แนวนี้ อีหลี ลมพัด อุ้ย บรรยากาศแหม ข้าวอะงามงาม มึงติล่ะ โอ้ย ไปนอนในน้ำเบิดเลยอะ แต่ว่าตัวพุ้นก็ยังสวยอยู่ สวยอยู่ ยังบ่ได้ลงน้ำแฮง อันนี้อยู่ทางขอบๆครับผม ใกล้สระน้ำ ปลูกยูคาไว้กัน ว่าสิเอาออกปี บ่ปีนี้ก็ปีหน้าละ เกี่ยวข้าวแล้วแหละ เกี่ยวข้าวแล้ว เอา โอ้ย ตาเอข้าวลงน้ำเบิดแล้ว อันนี้ของตาเอครับนี่ ตรงไป อันนี้ของชีวา ไป ตอนนี้พ่อนายก็ อยู่หน้าต้นสะแบงครับผม ที่อยู่ถัดจาก แถวหลักไฟฝั่งทางพุ้นนะครับนะ นี่ละ ทางก็คอนกรีตอย่างดีครับผม รถเกี่ยวมาก็ลงเลย นะครับ ทางนี้ละ บ่ทันได้เกี่ยว นะครับ ฮอดพุ้น อ้าว บ่ทันได้เกี่ยวนะครับ ไปครับผม ฝั่งนี้ก็ยังครับ ฝั่งนี้ก็บ่ทันได้เกี่ยวคือกันนะครับ ไป โอ้ย ฝน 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 จั่งละพี่น้อง ฝนตกละ ฝนตกไล่มาอีกแล้ว พุ้นทางพุ้นขาวจูนพุ้น พุ้น โอ้ย มาแล้วฝน ฝน ฝนตกใส่พ่อนายแล้วเด้อ พ่อนายกลับก่อนเด้อบาดนี้เด้อ เอ้ย ฝน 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 ฝนตก ฝนตก พาพี่น้องย่างเบิ่งข้าวว่างหั่น ตก <laughs> ตกสระ โอ้ย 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 กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับเด้อ เปียกว่าละ ว่าแต่มันสิบ่เลิก โอ้ยเนาะ โอ้ย เห็นปู คิดฮอดแม่นินเด้ พาน้องชีวามาจับปูแม่นินบ่ แม่นินก็ไปสอนหนังสือครับ เปิดโรงเรียนก็ไปอยู่ แต่ว่าชีวาบ่ได้ไปครับผม เพราะว่าอันพายุเข้านะครับนะ ก็เลย โอ้ ให้พักจักมื้อก่อน สาเฮานะครับ พุ้นละ ปีใหม่สงกรานต์นะครับ ค่อยสิได้สูบนะครับ สาปลา กินปลากับปีใหม่สงกรานต์เนาะ พี่น้องมาเฮือนมาซานมายามกันกัน ปลา ไปครับผม เดี๋ยวจะออกกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านไปหาชีวาน้องมุกดาแล้ว มุกดาก็บ่ได้ไป อยู่กับยายแป๊บหนึ่ง พ่อนายก็เลยลงมาเบิ่งนาครับ เบิ่งปู เบิ่งปู โอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อนายด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อนายและก็น้องชีวา น้องมุกดา แม่นินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อแจ้งเตือนว่าพ่อนาย น้องชีวา น้องมุกดา แม่นินทำคลิปออกมาใหม่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ